สวัสดีชาวเนียนมานอุรันริกณอภิญญา108 Channel 108នេះ วันนี้เนียงขยงจะพาท่านมารับชมรับทราบเกี่ยวกับรัชกาลสมัยหนึ่งของกษัตริย์เขมรที่กรุงพนมเปญ อันเป็นรัชกาลที่หนึ่งต่อจากพระบาทองค์ด้วงซึ่งเป็นรัชกาลเดียวในสมัยกรุงอุดง แต่สำหรับรัชกาลแรกแห่งกรุงพนมเปญนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่คือพระบาทนโรดมพรหมบริรักษ์ ผู้ได้ชื่อว่าก่อสร้างราชสำนักกัมโพชตามขนบสยามราชสำนักเมื่อกว่า1ศตวรรษครึ่งที่ผ่านมา แต่ชาวโอฬารริกณวันนี้ที่เราจะคุยกันจะเกี่ยวข้องกับหัวข้อเจ้าชายกำมะลอของราชสำนักนโรดม ตั้งแต่นโรดมที่หนึ่งคือพระบาทนโรดมพรหมบริรักษ์จนถึงนโรดมที่สองพระบาทสมเด็จนโรดมสีหนุยุคที่พระองค์ลาจากฐานันดรแล้ว แต่สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวในสมัยพระบาทนโรดมพรหมบริรักษ์ตอนที่เพิ่งสร้างวังหลวงเทวาวินิจฉัยเสร็จใหม่ๆและตำหนักต่างๆไม่นานนั้น ก็ให้เกิดความเย้ายวนใจต่อมิตรสหายบางส่วน ซึ่งเคยอยู่ในพระราชวังบางกอกและสนิทสนมกันตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์โดยเฉพาะด้านการละคร จนถึงขั้นมีเรื่องล่ำลือว่าเจ้านายบางพระองค์นั้นถึงขั้นหนีไปเมืองเขมร กล่าวกันว่าเป็นเกร็ดประวัติการเมืองของราชสำนักสยาม ระหว่างวังหน้าและวังหลังที่ยังลึกเร้นอยู่ในเกร็ดประวัติศาสตร์ แต่เรามาดูเรื่องเขมรกันดีกว่า คือเป็นที่ทราบกันใช่ไหมคะว่าพระบาทนโรดมพรหมบริรักษ์เนี่ยมีชายานางในและหม่อมจำนวนมาก อย่างที่ทราบว่าพระองค์ก็ยึดขนบธรรมเนียมหลายอย่างจากราชสำนักสยาม รวมทั้งการมีสนมและหม่อมห้ามจำนวนมากนั่นด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกับรัฐบาลอินโดจีนต่อมา ที่เข้ามาควบคุมเงินรายปีและภาษีค่าใช้จ่าย โดยในทีพระบาทนโรดมนั้นมีโอรสธิดาหลายพระองค์ ส่วนโอรสนั้นมักจะกลายเป็นตัวแทนพระราชบิดาในการคัดง้างกับพวกข้าราชการฝรั่งเศสอินโดจีน ในจำนวนนี้ที่โดดเด่นคือพระองค์มจะยุคนธรหรือพระองค์เจ้ายุคนธรสำหรับโอรสนโรดมองค์นี้ไว้มีโอกาสแอดมินจะนำมาเล่าสู่ภายหลัง ตอนนี้เรามาเข้าสู่เรื่องราวของเจ้าชายกำมะลอหรือเปล่าของสมัยนโรดมพรหมบรรักษ์กันดีกว่า เรื่องมีอยู่ว่า ในคอลัมน์ประวัติศาสตร์มีชีวิตของหม่อมหลวงชัยนิมิตรนวรัตน์ซึ่งตีพิมพ์อยู่ในนิตยสารสกุลไทยรายสัปดาห์ ราวปีพ.ศ.
2559 นั้น ได้มีเนื้อหาของบทความตอนหนึ่งซึ่งมีทำนองเจิงหรือหัวเรื่องว่า หม่อมเจ้าฉวีวาด ข้อเท็จจริงจากการชันสูตร ร้อยเรียงต่อกันเป็นตอนๆอย่างน่าพิศวงยิ่งนัก โดยเกี่ยวกับคำว่าชันสูตรนี้อาจจะเป็นคำเก่าไปบ้าง ในยุคปัจจุบันใช้คำว่าชำระสะสางหรือชำแหละนั่นเอง แต่คำว่าชันสูตรนั้นยังแฝงไปด้วยลักษณะทางวิทยาศาสตร์ของการสืบค้นอีกด้วย ซึ่งในส่วนเกี่ยวกับเจ้านายของราชสำนักก็มาจากผู้รู้นักเขียนนักประวัติศาสตร์ ซึ่งมีเชื้อสายของราชสกุลฝ่ายสยามอีกด้วย ทีนี้ให้มาดูกันว่าหม่อมเจ้าฉวีวาดที่เป็นใคร และอยู่ในสายสกุลของฝ่ายใด อย่างน่าแปลกใจที่จะกล่าวว่า หม่อมเจ้าฉวีวาดเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในนิพนธ์แนวบันเทิงคดีของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่เขียนขึ้นไว้ในหัวข้อโครงกระดูกในตู้ และหม่อมเจ้าฉวีวาดนี้เป็นตัวละครที่มีชีวิตอยู่จริง เพราะว่าเป็นหม่อมป้าของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนั่นเอง แล้วทีนี้ทำไมหม่อมฉวีวาดถึงไปเกี่ยวข้องกับราชสำนักกัมโพชเล่า กล่าวว่าประวัติของหม่อมเจ้าฉวีวาดดูออกจะโลดโผนมาก ทั้งในส่วนที่เกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ของหม่อมหลวงชัยนิมิตนวรัตน์และในส่วนที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชผู้เป็นหลานนำมาเขียนไว้นั้น ถ้านำมาประกอบไว้ในคลิปนี้เห็นทีจะยืดยาว เราจึงขอตัดเรื่องเล่าของหม่อมเจ้าฉวีวาดข้อเท็จจริงจากการชันสูตรในตอนที่ 4 ฉบับที่ 3214 วันอังคารที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 ประเด็นเรื่องชีวิตท่านป้าในเขมร ปุจฉาที่ว่าเมื่อหนีไปเขมรเสมือนไปตายเอาดาบหน้านั้น หม่อมเจ้าฉวีวาดบุญมาวาสนาส่งได้เป็นเจ้าจอมของสมเด็จพระนโรดม และมีพระราชโอรสชื่อพระองค์เจ้าพานคุรีจริงหรือไม่นั้น ในหนังสือเรื่องสมเด็จพระเจ้าพระยามหาสุริยวงศ์ วงเล็บ เล่ม 2 เขียนโดยณัฐวุฒิสุทธิสงคราม ราชบัณฑิตสาขาวิชาประวัติศาสตร์ ได้เชิญพระราชหัตถเลขาฉบับหนึ่งมาลงไว้ความว่า ถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ด้วยหม่อมเจ้าฉวีวาด ถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ด้วยหม่อมฉวีวาดในกรมขุนวรจักรหนีไปครั้งนี้ ฉันมีความวิตก คงจะเป็นที่เสียเกียรติยศมาก ได้ให้ชำระความมารดาก็ไม่ได้ความตลอด เจ้าพระยาภานุวงศ์เอาตัวบรหิมมาถาม ความแจ้งอยู่กับเจ้าพระยาภานุวงศ์แล้ว การมาเป็นดังนี้ เป็นที่อัปยศนัก ได้ปรึกษากับคุณสุรวงศ์และท่านเจ้ากรมท่า คิดว่าจะให้เรือไฟไปตาม แต่กลัวไม่ทันการ เรื่องนี้จะควรทำอย่างไรได้ ขอให้เจ้าคุณช่วยด้วย เป็นที่อับอายทั่วกันทั้งราชตระกูล วงเล็บเปิด พระปรมาภิไธย วงเล็บปิด วันอาทิตย์แรม 12 ค่ำ เดือน 11 ปีชวด อัฐศก 1238 ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2419 ต่อจากเรื่องราวเหล่านี้ เป็นเรื่องแก้ต่างหรือชันสูตรในข้อที่ว่า หม่อมเจ้าฉวีวาดมิได้หนีราชภัยไปเขมร อันเกี่ยวกับประเด็นวิกฤตวังหน้า เพราะในปีที่หม่อมเจ้าฉวีวาดไปเขมรนั้น วิกฤตวังหน้าได้จบลงแล้วถึง2 ปี แต่ทรงหนีไปด้วยเหตุการณ์อันใด พระเจ้าอยู่หัวของสยามจึงวิตกว่าอาจเป็นเรื่องน่าอับอาย ดังที่หม่อมหลวงชัยนิมิตนวรัตน์ได้ทำการชันสูตรเอกสารในหอจดหมายเหตุแห่งชาติด้วยไมโครฟิล์มเอกสารสำเนาหนังสือกราบทูลถวายรายงานของ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่ทรงมีไปยัง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงลพบุรีราเมศ ขณะเป็นเสนาบดีมหาดไทยในต้นรัชกาลที่ 7 ข้อความที่เฉลยคำตอบทรงเขียนอยู่ในหน้าที่2ตรงที่ว่า หม่อมเจ้าฉวีวาด ซึ่งผู้นั้นอ้างว่าเป็นมารดานั้น เกล้าเคยรู้จักตัวและทราบเรื่องประวัติอยู่ เมื่อรุ่นสาวได้แต่งงานกับกรมหมื่นวรวัฒน์สุภาภรณ์ แล้วประพฤติตัวเสเพลหนีออกไปเมืองเขมรแต่รัชกาลที่ 5 ชั้นเดิมดูเหมือนไปได้เจ้าเขมรเป็นผัว แล้วไปประพฤติตัวเสเพลมีผัวต่อไปอีก ลงปลายตกเป็นคนอนาถา เจ้าปุกในเจ้าฟ้าอิสราพงศ์ซึ่งออกไปได้เป็นพระองค์อัครนารีอยู่ที่เมืองพนมเปญ ออกเงินช่วยส่งกลับมากรุงเทพ แต่เดี๋ยวนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรหาทราบไม่ เอาละสำหรับข้อความทั้งหมดนี้แอดมินขอนำมาขยายอยู่ 3 ประเด็นคือ 1. ตรงคำที่ว่าหม่อมเจ้าฉวีวาดซึ่งผู้นั้นอ้างว่าเป็นมารดานั้น คำว่าผู้นั้นที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพอ้างถึงในพระลิขิตนั้น ทรงหมายถึงนายพานคูลี ตามรายงานของกระทรวงมหาดไทย ที่อ้างตัวว่าเป็นบุตรชายของหม่อมเจ้าฉวีวาด และอาจมีเชื้อสายมีศักดิ์เป็นถึงโอรสพระบาทนโรดม กษัตริย์แห่งกัมพูชานั้น ดูเหมือนกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จะได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยในรัชกาลที่ 5 มาก่อนแล้ว จนเกิดเหตุชั้นลูกนายพานคุลีจึงได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ส่วนประเด็นเจ้าปุกในเจ้าฟ้าอิสราพงศ์ซึ่งออกไปได้เป็นพระองค์อัครนารีอยู่ที่เมืองพนมเปญ ความตอนนี้ตีความอย่างอื่นไม่ได้นอกจากมีเจ้านายสตรีสยามองค์หนึ่งได้ไปเป็นอัครมเหสีของเจ้ากรุงกัมพูชา และเจ้าปุกนี่เองที่เป็นผู้ระบุว่าหม่อมเจ้าฉวีวาดได้ไปเมืองเขมรจริง แต่หาได้เป็นเจ้าจอมหม่อมห้ามของราชสำนักกัมพูชาแต่อย่างใด ถ้าเช่นนั้นพระองค์เจ้าพานคุรีผู้นี้เป็นลูกเต้าเหล่าใครและเกี่ยวข้องกับหม่อมเจ้าฉวีวาดอย่างไร เหตุไฉนจึงมาหลบพักอาศัยในหัวเมืองทางเหนือ และถูกทางการของสยามโดยกระทรวงมหาดไทยควบคุมตัวไว้ พบกับข้อเท็จจริงจากการชันสูตรเรื่องราวของหม่อมเจ้าฉวีวาดที่อาจไม่บันเทิงคดี ตามที่มีบุคคลหลายฝ่ายนำไปขยายความว่าหม่อมเจ้าฉวีวาดคือผู้ที่นำละครของสยามไปเผยแพร่ในเขมร ตามที่มีการอ้างกันในเว็บไซต์ต่างๆนั้น โปรดติดตามเรื่องราวของหม่อมเจ้าฉวีวาดและพระองค์มจะพานคุรี ซึ่งเป็นเสมือนโครงกระดูกในตู้นำเราไปสู่ปริศนาวงการละครของราชสำนักเขมรว่าเริ่มต้นจากฝ่ายใด ใช่หม่อมเจ้าฉวีวาดผู้นี้หรือไม่ ที่ไปฝึกสอนนาฏศิลป์ไทยให้แก่ราชสำนักกัมโพช นอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าจอมของกษัตริย์ขแมร์จริงหรือไม่ พบกับอภิญญา108แอนเนียนมานโอรันริกที่นี่ใน EP ถัดไป สวัสดีค่ะ